ในส่วนของกฎหมายรัฐธรรมนูญที่จะต้องลงมติในวาระที่สามคือวันที่สิบ แล้วถ้าเผื่อเลยไปอีกอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะเป็นในส่วนของมีพรบการศึกษาและก็รวมทั้ง เรื่องที่พูดกันเมื่อสักครู่นี้เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายการทรมานอะไรกันเนี่ยก็จะเข้ามาก็จะเข้าช่วงนี้แหละผมก็รู้ว่าวันนี้เนี่ยหลายท่านก็อยากให้ทำให้เสร็จก็จะอยู่ในระหว่างช่วงสมัยปิดประชุมก็จะได้เร่งรัดและก็รีบดำเนินการในการทำงาน
หมายถึงว่าถ้าเข้าก็ได้แค่วาระแรกถูกไหมคะถ้าอย่าง
ก็ก็เข้าวาระแรกแล้วก็พิจารณา ในวาระสองตอนปิดสมัยประชุมแล้วเอากลับเข้ามาในวาระสามอีกครั้ง
ก็คิดว่าน่าน่าจะ
ก็ต้นเดือนพฤศจิกายนวันนี้ เขาเรียกว่าไงอ่ะปิดเดือนเดียว ประมาณเดือนเดียว นะครับ
ก็คิดว่าปีนี้น่าจะได้พักใช้
ครับ ปีนี้ตั้งแต่ หลังจากเริ่มเปิดโควิดมาก็ยังไม่ได้หยุดกันเลยแต่ละคนแต่ละท่าน เพราะฉะนั้นนี่มิดเลยเหยียบเขาเรียกว่าทำงานเต็มที่ทุกคน นะครับวันนี้อาจจะดู ในห้องประชุมอาจจะดูร่อยหรอหน่อยแต่ก็อยู่ตามห้องต่างๆนี่นะครับมันไม่ทันหรอกเพราะว่า จะเร่งอย่างไรก็ตามทีเพราะในเรื่องนี้เนี่ยเปลี่ยนประธานมาตั้งแต่สมัยท่านพลเอกพลเอกบุญสร้าง มาจนถึงท่านมีชัยแล้วก็มาเป็นร่างผสมผสานระหว่างรัฐบาลกับ ตำรวจแห่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ส่งมาให้ร่างกรรมาธิการ เพราะฉะนั้นนี่หัวข้อแต่ละเรื่องเนี่ยซึ่งผมนั่งเป็นประธานเองเนี่ย มีข้อโต้แย้ง เกือบทุกมาตราเลย เพราะฉะนั้นก็กว่าจะผ่านไปได้ทีละมาตรามาตรานี่ก็ ลำบากพอสมควร นะครับ
คิดว่าจะใช้เวลาเป็นเป็นปีไหมฮะกับฉบับนี้
แต่ ก็ถ้าเผื่อเร่งเร่งกันก็ ก็ไม่น่าถึงหรอกเดี๋ยวจะพยายามให้เร็วที่สุดถ้าจะประชุมได้น้ำได้เนื้อก็อาจจะประชุมตอนช่วงสมัยปิดประชุมนี่แหละซึ่ง จะประชุมได้หลายวัน พอดีตอนนั้นติดโควิดทางสวเขาบอกว่าเขาไม่ประชุมเราก็ไม่รู้จะทำไงเพราะเรามีองค์ประชุมก็คือสวด้วยสสด้วย เดี๋ยวจะว่าสสสวอย่างเดียวมีทั้งสวและสสที่เป็นองค์ประชุมสี่สิบห้าท่าน
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News One ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News One ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News One เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ